เรียกหลาย
ตัดออกมาประทาย แล้วก็มาพยัก ครัวในบ้านอีแม่ข่อยกะบ่ทำครัว
เอาแบบดู
เฮ็ดไตตารางเรา
เจ้าของโนสลา
ทำเลขกะทำตามไลฟ์สด
เรื่องย่างไป
ในห้างยอดนิยม โอ้ก็สุดยอดเนาะ
ตามมาทำให้ตัวดา
เอา อยู่จังหวัดเดียวกันนะจ้าอาจารย์อำเภอใดมหาชนะชัยนะ ป๊อบ ได้ยังวะเนี่ย
ได้บักฮุงก็ใบก็ได้ละใบยังก็ไปหาเอาหุ่นเขาเจ้าของไม่ขาย
อีหยัง
ไปหาลกเอาใบอีตู
เนี่ยอูมามิมีวะอูมามิ ใช้อูมามิเอามาเบิ่งก่อนดิกูตรวจสอบก่อนน้ำสอดใส่เด้
นี่เอาไปเลยตรวจสอบเลย สุดยอดพ่อ
ตรวจสอบได้
มีบอกไหนต้องข้าม
เดี๋ยว
ผมกินโอยิมิ
ไอ้
กินแต่ใบมังลัก
นี่ สารประพู เดี๋ยว
อันล่างแค่นี้นี่
เราไม่มีการสอดไส้กระบอกล่างมา
ล่างน้ำดีๆล่างน้ำมัน อูมามิ
นี่เด็ดมาจากต้นอยู่บ้านได้เนี่ยอยู่บ้าน กรอบ
อันนั้นบอกว่าเป็นน้ำมันเหนียวไหม
ไอ้แดงไม่ใส่พวกนี่ว่าเอาติมรอดตรงนี้เอาฟ้องไว้นี่
ล่างไม่ได้ห่าง
ด้วย บักกำบักไอ้ตัวด่างไงพวก
บังเอิญรับซื้อบักกอกขึ้นเครื่องบินเห็นไหมเด้อ
ไม่มีอยู่
บักกอก
โอ้ยบ่อือได้ประกอบหลายอีดี
เอาบักกอกมาได้รับซื้อว่าอันสิไปแช่ตู้เย็นฟิตไว้
เอาเสียวขึ้นเครื่องบิน
บักฮุงซุกบักฮุงซุกที่เขา
โอ้ยประกอบไอ้ มีสองถุงใหญ่ๆพุ่น
ขายตามตลาดทะเลนะ
เออ
ได้
รับซื้อบักกอกส่งไปทั้งเคอรี่ก็ได้แต่ว่าย่านข่อยขึ้นเครื่องเนาะข่อยย่านเขาสแกนพอให้บักกอก
แม่น ขึ้นเครื่องมัน้
เอ ยยากแต่ละตัวเนี่ย
บ่ได้หรอกมันน้ำหนักหลายประกอบ
น้ำหนักหลายเขาสิจับ
ยาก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 ช่วงขึ้นเครื่องนี่
เอาก็รีบ่เอาหรอกแต่ว่านี่
ส่งเคอรี่ไปบักกอก
ตัวนี้ล้างด้วยถ้วยของพระคู่นี่นี่ถ้วยพระ
เนาะ
ฮะ
คู่นี่นี่
โอเค
<laughs> บินโถนี่
อันไหนประกอบบ่
อยู่ไสล่ะ
เออบักกอกบักหลายบักกอกหลาย
เดี๋ยว เอาคุณพ่อ
ได้เลย
เออช่วงนี้ช่วงไหนประกอบ
จ่าโอมาที่ไหน
คันว่าเรื่องบักกอกแซ่บมันก็มีต้นแซ่บอยู่ต้นบ่แซ่บมันต้องเอา
เอาไปแช่ไว้ ในห้องฟิตตู้เย็น
ปลาเปื่อยล่ะต้มด้วนล่ะ อันพ่อกำนันปลาข่อยเปื่อยแล้วมันต้มด้วนแล้ว อันเจ้าถ้าพี่ไม่คนนี้ถ้าบอกไม่ถ้าพี่ข่อยสิเอา เอานี่คือไว้
เอาถ้วยยังคู่บ่
เอา ถ้าพี่บ่มีเดี๋ยวเอาอันเอียงก่อนนี่
เอาถ้วยยังคู่
อันเป็นตัวยังคู่นี่นะอันคือไปก่อน โอ้ย
เอาไปบ้านนี่
เอาไปบ้านนี่
นวดอะไรแม่นบ่
มันจับบ่ได้ได้หูมันเนี่ยมันต้องหาบ่ได้กำนันเจ้าเป็นกำนันมันก็ฮ้อนเด้บ่ได้บ่ได้บ่ได้
บ่ฮ้อนบ่ฮ้อนมันนวดแล้วใช่ไหม
อย่าวงว่างตุ่มลงนี่ไป
บ่มีบ้างบ่มีบ้าง
ใส่กับไป มันดำ โอ้ยเนาะชีวิต
ไปบ้านนี่
ตักให้เขาน้ำตักให้เขาน้ำ
มันก็นับกันไปกินน้ำกันคนนั้นดิ
ตักเดี๋ยวมันจะติดโควิด
จะไปใกล้กันจี
อย่าใกล้กัน ตักคนละสวยรวด แต่ว่ามันยังหนอกร่วมกัน
เอาถ้วยไปเอาถ้วยไปพูดเอาถ้วยมาเดี๋ยวตักให้
เอาถ้วยไป มา ออกเดินทางตี 2:03ครับถึงยโส เที่ยงโอ้ยถ้าถึงยโสเที่ยงอาจจะได้ถ่ายรูปกับผมนะ ถ้ามาไวถ้าออกมาตอนนี้อาจจะได้ถ่ายรูปกับผมกับรถแห่ใบปอนะ แต่ถ้ามาช้า เลยเที่ยงมันจะถึงใบปอแล้วเดี๋ยวทีนี้ผมต้องไปถึงใบปอบ่าย 1:30
ก็ตั้งมันเนาะ โอ้มันยากก็กินนี่
เนี่ย
ในหางก็ได้กินแม่เราในหางเรากิน
มายางก็มึงรถแห่บ่เห็นอยู่นี่
ไม่
เออยก
ยางไปซ่อมเมืองไหนเขาจอดเลยพุ่น
ไม่เห็นนะบ่เราไปบ่
ยามเขาเวียนเจ้าจังสีนี่เนี่ยมันจะตื่นตาตื่นใจมื้อเช้าเจ้าฟ้าเฮ็ดอันขั้นหาไปรวด ตื่นขึ้นมา
อ๋อว่าตอนนี้กินกันมาเดี๋ยวนี้
เมื่อท่านได้กินกันแล้วเนี่ย
ยายแล้วมาเฝ้าแมวหันแมวนั่งโคโมอยู่
ยาก
นี่ครับปลาควายหรือปลาช่อนนา
บักกอกหลายคักจ้ะ
อู้หรือปลาประกอบใส่น้ำเนาะ
บ่ให้ซื้อ แต่เสียค่าส่งเองจัดมาเลยครับคุณชมพิษ เอามาสอง
ใส่นิ้ว
เอาอยู่เอาอยู่นะ
นี่บ่
ตักสามถ้วยรวด
สี่งุ่มเลยกันอันหนึ่งเอ้ยไกลกัน
นี่แล้ว ใส่
สุดยอดสุดยอด สุดยอดพี่ตะใบมะขาม
อ่อนแขว
แบ่งให้อยู่แล้ว
เอาเทเอาตัวบานเนี่ยตักตอนมาสามตอนนะเขากับ มองใดมันเสียบมองมีหัวกับมองมีใส่ห้องเอาไปก่อน
เนี่ย มันมีทุกอันด้วยนี่
เอามันมีทุกอันบ่ยันนี่สามหัวคนบ่ยันนี่
ว่าเอาเปรียบ ว่าให้เปรียบด้วยนี่สี่หัวมันแล้ว
โอ้ยสี่หัวคนบานเอาคอยเอาหัวนี่เด้อ
ให้สองหัวไปเลยนะฮะ
เอาหัวใหญ่ให้แน่น่ะ
หัวใหญ่
น้อยก็ได้
โอ้ย เอาของเราใส่หมันเนาะ
กินอะไรไม่น่ากินลูกชิ้นแล้ว
คนหมันเนาะน่ะ
ผู้ดีจะพวกกินมาสั่น
เอาเทใส่บานนี่ ปอกแดง มา แต่มูเอาพ่อเดี๋ยวจากนี้แต่ว่าตอนนี้เทน้ำให้ก่อน
เอาจักตอนมาสั่นโอ้มันนั่งกินลูกชิ้นแล้วยิ้มย่ายต่อยนี่ก็ได้
เอาให้เรากินน้ำหน่อยนะ ผักอีตู
มันแถวดีป่ะดิ
หอมเดี๋ยวหินเดี๋ยว หอมหินหอมหินเลย
เอา ทางโน้นทางโน้นทางโน้นอีหลายหลาย เทน้ำให้ค่อยก่อนเนี่ย
หอมหิน
เอาเดี๋ยวมันจะหมอมันจะดำ
คือ บดำ นั่น
เอาใส่หน่อยโพดเอาอีกบ่เนี่ย
คน สิเที่ยงอีก
บ่ต้องมาหลายมาเสาไปเสาเด้ยาย
เดี๋ยวเติมให้เดี๋ยวเติมให้ มันไม่มีใบเขียวหรอก
มาหลายหลายมืออื่นก็สิอยู่นี่
อยู่แต่ว่าก็บ่ต้องห่วงหรอกเรื่องการกินนั่น
อยู่
บ่ต้องมาหลาย
ไป
เราจะไปมาเขาหลายเด้อนั่น
นะ แล้วก็มาพระเพื่อพระนั่นเหรอทั้งพระทั้งคน ไปแล้วรถซุกวัดดี เขาบ่มีรถซุกไปบ่ได้
เขาติวเถอะเขาติว
เบื้องเนี่ยขอต้องการว่าเป็นคนตาสายตายาว
ถามหาบักติ้วอีก เนี่ยอีกที่มาถามหาบักติ้วอีก
บ่เอาพักเตียวพักเตียวไผ่บ้าพักเตียวจะต้มไก่เลยเนี่ยบ่พักต้มปลา
ต้มปลาแม่นบักติ้วคือกันนี่
โอ้ยของดีตัวเลย
มันคำโพดมันคำโพดพุ่นอยู่โน่นน้องคุณพุ่น
บ่แล้วพักเตียวพักเตียวกูหิวแล้วตอนเนี้ย
พักติ้วอยู่โน่นน้องคุณพุ่นเนาะ สวนลุงเขียวพุ่นสวนสีเขียว นี่แล้ว
คอยเส้นเอกสารกับแนมบ่เห็นหรอตรงนี้
ทำไมใช่ไหมว่านั่นไหมเขาแบบไหนเขา
แบบใดสูนี่แบบใด ออบใช่เด้อ
ใช่มา
ใส่ข้าวต้มใส่ต้มปลาขึ้นมีทำนี่
มันก็ต้มปลานี่
เขาไปหุ่นบ่
เมื่อไปพุ่นเนาะ
อันนี้คอยมั้
มัน ว่าแยกวงเนาะ
โอ้บ่มีหยังผมนี่ซะคอยจะกินคอยนี่
บ่เอาบ้างมันยากๆมาให้บ่ มันหาคนเนาะ
เหลือแต่มานั่งแล้ว นางเนี่ยเอามานั่งสิเลยเนี่ยเอามานั่ง
เอานั่งกันเลย
นี่แม่นมึงอยากกินไก่
จังเลย
อุ้ยขาจังมัด
ฮอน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 
อีก
ย้ายออกไป
ฮอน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 
นี่ปิ้งไก่
มันเจ้าอยู่กลางบ่เจ้าอยู่พุ่น
ปิ้งไก่
เออเจ้าอยู่พุ่น
โอ้ยกว่าสิต้มอันนี้แล้วปิ้งไก่แห้งเย็นพอดี
อันนี้ เอา
อันไหนมันหอนวะ
เออพอแล้วฮอนน้ำกันเบิดโอเคมันอยู่นี่บัด บ่นึงตกไปนั่งพุ่น
กูใจน้ำจ่อมาเอา
เออ
ใจมันเสียแล้วกระเป๋า
บ่ เออก็ได้
บ่ได้เงินกูบ่ได้ขับรถกลับบ่ได้
กระเป๋าในห้างกระเป๋าในห้างมา
เอา
ไปเอา
ทั้งเผ็ดทั้งนัวป่ะเนี่ย
ใช่ครับอย่างนี้เนอะ กูบ่นิ่มกูรู้สึกว่ามึงก็บ่สนใจกับรถเลยบ่การดูแลเปลี่ยนไทยมันเครื่องกันบ่
ฟงดงฟงดงอยู่
กูเหยียบปุ๊บฟงดงฟงดงอยู่นั่น
เนี่ยมันมาเคยขับรถกอโต้ว่าสิป่ะ
ก็คือ รถไถรถมันบ่ล่ะเข้าใจอยู่รถคาด
ไอ้ที่มันเป็นยังไงบ้างโค้งอยู่บ่
ก็บ่ฟงนี่มึงก็พากูฟง
ขาดมันลึกบอกไหน
มันแต่
ขาดมันลึกเรื่องไหน
ขาดสูง
ถอยย่ามไหนเนี่ยฟงดงฟงดงอยู่โอ้กูขี่น้ำลง
เอากระบอกกูบ่ชินเลย
มันก็เรียกขาดนิดนึงตัวขับรถ มันเดือดปล่อยฟงดงฟงดงหน่อยไหม
เรียกอยู่นั่นเลย
ครับว่าแล้วโค้งดงโค้งดง
ก็นั่นแล้วอีนี่เรื่องจริงเลย แต่คือว่า
น้ำปลานะ
กูขอลองอยู่ว่าสองมือ
เอาน้ำปลานะ
งานเลย ทีมงานเรา ครับผมสดไม่หายจะเลย
นั่งอยู่นี่นะกินน้ำกันนี่นะ
ยับอีกหน่อยที่ไหน
มา ด้วยกันนี่
ในห่างยับอีกหน่อย
มา ฟงดง
<laughs>
เอาน้ำปลาไปอีกนะ
หืม
น้ำปลาเนี่ยพอ
น้ำปลาบ่พริกเอาพริกน้ำปลาบ่
บ่ผิดไป
แกง
ให้เขาเอามาโหลดมาโซดาน้ำปลามาแน่ขวดนึง
อันนี้เขาเอาบ่
มาเลย
นี่
เอาเดี๋ยวผมยกมาให้เอาเดี๋ยวค่อยยกมา
รถแห่ใบปอเป็นเทคโนโลยีใหม่จากเอกซาว ชัยภูมิคอร์สดิจิตอล3ตัว
หุงเด้อ
ระบบเสียง5ทาง
หม้อข้าวยกหม้อข้าวด้วย
นี่ว่าธรรมดาเลยมัน FC นี่ก็แน่นอนนี่เลย หูมัด คอดคอดแคทแคท
ผู้ใต้ขึ้นข้างบน ผู้ใต้หัวเพิ่นน้ำหนักบาดหัวโตต่อขึ้น มานะ ไม่ใช่ข้างมือซาสิพูดเลย
โอ้ยบ่มีแต่น้ำ
มากำนันตัวคือบ่บีมันออกมันคือขมเนี่ย
ฮะ
ใส่ปลาบ่เดี๋ยวบีออกของงำสักเต็มเลย ขม
นั่นละ
นั่นละ
ของแท้หยาเนี่ย
ว้าอย่างไหนเนาะ บีมันตอนเนี้ย
มีคำเดียวคำเดียว
ตาย
คำเดียว
อีหยังวะ
โอ้ยของแท้ได้กินปีบะคอ
นี่บ่แม่นออฟมันกูยืนมองนี่เลยเนี่ย
ไปถึงมองว่านั่นแล้ว
เป็นพุ่งมันเนี่ยมองใส่มันเลยเนี่ย โอ้เราบ่เพีย
ตักมาว่าอื่นเลย
โอ้ย
โอ้ยสุดยอดอยู่
บีน้อย
น่ามันสุดยอดอยู่
เฮ้ยสิไปคุ้มโอ้ออก
ง่ายก็ได้ง่ายก็ได้ง่าย
ไว้กูได้ตำหุงก็ทีเนี่ย
ว่าบีน้อย
อ๋อเอาไว้กูวันนี้ละบ่มีหยังกูได้แล้วกูได้แล้วอันนี้ของกูเรียกหัวไปแล้วมึงเอาหางไป
น้ำมันรสชาติสุดยอดแล้ว
เอา
โอเค
บีบะคอ
เอาไหม
อันนี้อ่ะ
ไผ่ตำหุงมาคือใช่ปะ
โซดาโซดา
เดี๋ยวกูซิมก่อนหวานผ่านบ่มึงคือดำคักดำแน่เลย
ใส่บักกวางตำหุ้งใส่บักกวางกันตำไม่โดนแห้งดำก็ดี
กูก็
ไป
แซ่บแซ่บแซ่บ
จับมาอยู่จับมาจับมา
ตำหุ้งใส่บักกวาง
นักไปน้ำเข้มมา
ถึงแล้ว
บ่ผ่านมาดิ
คนสิบสามคน
ผ่านผ่านผ่าน
13 คนเลย
กินเลย
ดู บีบะคอมันธรรมดาได้กินนี่อายุมันคนยืน
อยู่ใต้แค่ใต้แค่
ลุงฟางสวัสดีเอาไปข้างนอก
นั่นครับ
ตั้งแต่ไม่นั่นเลย
นี่
ไม่ต้องโทษ กินนี่น้ำกัน
พอกินเข้ม
ไอ้มีหน้ากันกินตับไก่กับตับมัน
เอาไม่น่า ตำแก้วคา
บ่มีบ่มีอยู่
เอียง
จังได๋ว่างเลยอยู่
เอาอยู่ยาย แม่
เนี่ยนั่งนี่บ่ นั่งนี่บ่ แม่เบิ่งนี่
พี่
นี่แล้วครบแล้ว
ทำเลย
เอาแต่กำนันเปิดงานได้ป่ะเนี่ย โอเคเนาะ
เป็นงานนี่
นั่นเปิดงานน่ะนวลได้ด้วย
งานกินกินกับ
เอาไปได้โซดาทั้งหมด เอากินบ้านๆนี่ป่ะ
ดีมีใส่นอนรับฝันดี
มานั่งรถมานั่งกินอยู่นี่
หมวดสีมาแม่น้องเฮาอ่ะ ซื้อไว้ คู่นึง พิเศษกว่า